อ่ะพร้อมสามสี่หัวหินเป็นถิ่นมีหอยอุดมกุ้งฝอยหินย้อยปะการังหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังจีนไทยฝรั่งชอบมานั่งชมวิว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว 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 คุณครูก็ มาเข้าสายนิดนึงครูเมย์ก็เลยคิดแบบสดๆเลยเมื่อกี้นะคะวันนี้วันศุกร์ ทุกคนจะรู้สึกว่าออกจากบ้านแบบ สดใสเพราะเป็นวันศุกร์แห่งชาติเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้หยุดแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมคะคุณครูก็ดีใจเหมือนนักเรียนเช่นกันว่าวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ แล้วสังเกตดูวันนี้ อากาศเป็นยังไงคะ ตอนเช้า หนาวใช่รู้สึกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเลยเรามักจะไม่ค่อยได้รู้สึกสัมผัสกันมาก แล้วบ้านเราเนี่ย สังเกตดูโรงเรียนเราเนี่ยเป็นไงคะ ล้อมไปด้วยต้นไม้ เราก็จะรู้สึกหนาวกว่าเพื่อนหนาวกว่าบ้านครูแล้วกันนะถ้าเปรียบเทียบกับบ้านครูเบเนาะหนาวกว่า อยากจะถามว่าต้นไม้เนี่ยมันให้แก๊สอะไรเราออกมาถ้าเราเป็น ออกซิเจนหรือออกซิเจนได้หมดเลยค่ะ ถ้าคุณครูปวีนาก็จะออกซิเจนแต่ครูเมย์ก็จะออกซิเจนนะคะออกมาแล้วก็เป็นไงคะหอยกุลงกุ้งฝอยหินย้อยปะการังหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังจีนไทยฝรั่งชอบมานั่งชมวิวอ่ะแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วอ่ะหัวหินเป็นหินมีหอยกุลงกุ้งฝอยหินย้อยปะการัง หัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังจีนไทยฝรั่งชอบมานั่งชมวิว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว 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 อ่ะพร้อมสามสี่หัวหินเป็นถิ่นมีหอยอุดมกุ้งฝอยหินย้อยปะการังหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังหัวหินเป็นถิ่นคน มีกระตั้งจีนไทยฝรั่งชอบมานั่งชมวิว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว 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 คุณครูก็อยู่อย่างนี้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สามสี่หัวหินเป็นถิ่นมีหอยปูลมกุ้งฝอยหินย้อยปะการัง หัวหินเป็นถิ่นมีกระตังหัวหินเป็นถิ่นมีกระตังจีนไทยฝรั่งชมมานั่งชมวิวแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งขันกะลาแก้วแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งขันกะลาแก้วบอกให้คุณเมย์หยุดหน่อย โอเค ถือว่า เราได้อะไรลูก ออกกำลังกายเนาะหน้าหนาวเดี๋ยวขออยู่ไว้ก่อนนะคะขออยู่ไว้ก่อนเดี๋ยวน้องน้องอนุบาลเชิญเข้าก็ได้ลูกอนุบาลเชิญครับอนุบาลเก่งมาก ลมมักจะออก ข้อสอบป .6 กับม .3 แต่ที่ม .3 ก็จะลึกหน่อยนะลูกนะแต่วันนี้คุณเมย์จะขอแค่พื้นฐาน ทะเล จะมีอยู่สองลมที่มักจะเกิด มีสามแต่ว่าขอพูดแค่สองนะลูกนะเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันอีกลมอีกชนิดหนึ่งมีอยู่สองลมก็คือลมบกกับลม ทะเลเยี่ยมมากช่วยตอบหน่อยนะคะลมบกกับลมทะเล มีท่า ฟังเพลงจากคุณเมย์ก่อนนะ ลมบกกับลมทะเล ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันแต่ลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนแห่แดแห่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  แบบนี้นะลูกนะเมื่อกี้บอกว่าลมบกกับลมทะเลลมบกพัดตอนไหนนะ ตอนกลางคืนตอนกลางคืนให้ทำท่านี้ โอเคหลับตอนคืนหลับตอนกลางวัน ให้หงายหน้าขึ้นแงนหน้าขึ้น โอเคไหมคะ ลมบกทำยังไงนะคะลมบกตอนกลางคืนโอเค ลมทะเล ตอนกลางวัน โอเค พอบอกว่าลมบกลมทะเลทำไงลูกอากาศถ่า เทผัดกันผัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันแต่ลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนแต่แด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  เดี๋ยวทำนองว่าเราเป็นไงถ้าแต่แดแดแดมัธยมแต่ ลมทะเล ก็ต้องพัดจากทะเลไปบกอย่างนี้อันนี้ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง บอกว่าลมบกก็ต้องพัดจากบกไป ทะเล อย่างนี้แต่เราจะทำกันทั้ง เอาแต่ตัวไป คุณครูรู้แล้วว่าถ้ามือออกจากบกนักเรียนจะคุยกันเอาแต่ตัวไปนะคะเอาแต่ตัวไป ใช่ค่ะ ถ้าลมบกก็ต้องพัดจากบกไป ทะเลเข้าไปหาทะเลเกิดตอนไหนนะลูกเกิดตอนไหนนะลมบก กลางคืนถ้าบอกว่าลมทะเลก็จะพัดจากทะเลไป บกเกิดตอนไหนนะลมทะเล แล้วคนที่เขาอยู่ริมทะเลนี่แหละ พูดไปเลยบอกไปเลยนะคะมักออกข้อสอบ คนที่เขาอยู่ริมทะเลเขามักจะใช้ประโยชน์ของเรื่องนี้ ในการออกหาปลา สังเกตไหมชาวประมงจะหาปลาตอนไหน ตอนกลางคืนแล้วก็จะกลับมาตอนเช้าพอดีพร้อมจำหน่ายพร้อมขายนี่คนที่เขาอยู่ตามชายฝั่งเขาจะใช้ชีวิตอาศัยชาวประมงเขาจะใช้ชีวิตแบบนี้นะคะอาศัยลมในการพัดเรือถ้าตอนเช้าออกไหมไม่ออกออกตอนกลางคืนก็คือลมอะไรคะลมบกก็จะพัดจากบกเข้าไปหาปลาในทะเลพอเช้าปุ๊บก็จะอาศัยลมทะเลพัดเรือตัวเองเนี่ยมา บก แล้วก็พร้อมจำหน่ายพร้อมไหมลูกอันนี้ฟังนะคะฟังแล้วนำไป จำแล้วนำไปใช้อ่ะพร้อมอ่ะลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันแต่ลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนแห่แด่แด่แด่ ตึมตึมอ่ะพัด ลมทะเล ลมทะเลค่ะลมทะเลค่ะลมทะเลค่ะลมทะเลลงไปค่ะทะเลลงไปค่ะ โอเคพอ พัดลมบก บกค่ะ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 บกลงไปเลยค่ะบกลงไปเลยค่ะอ่ะลมทะเล ลมบก ยืดตัวตรงลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทพัดกันผัดกันลมทะเลพัดตอน กลางวันลมทะเลพัดตอนกลางวันแต่ลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนแต่แดแด ตึงตึงลมทะเลลมทะเลลมทะเลค่ะลมทะเลค่ะลมทะเลค่ะ ลมบกลมบกค่ะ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 รอบสุดท้ายค่ะลมบกลมทะเลทะเลพัดตอนกลางวันลมทะเลพัดตอนกลางวันลมทะเลพัดตอนกลางวันแต่ลมบกนั้นพัดตอนกลางคืนแต่แด ลมทะเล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 ลมบกค่ะลมบกลมบกลมบก ลมทะเลโอเคค่ะยืดตัวตรงค่ะ พอสมควรแก่เวลาเดี๋ยวจะได้ให้นักเรียนไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะก่อนขึ้นชั้นเรียนสรุปลมบกกับลมทะเล แต่บ้านเราตอนนี้ลมอะไรลูกลมหนาว ลมหนาวอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวใครเป็นหวัดก็สวมแมสนะคะใส่แมสด้วยเนาะยืดตัวตรงค่ะขอบคุณ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้า ก็จะเต็มระบบกับคุณครูโทนี่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เข้าห้องน้ำก่อนลูก